มาครับสวัสดีครับพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพุธที่ 20 สิงหาคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้มวยไทยพลังใหม่ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินเดี๋ยวเราจะออกสตาร์ทเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นนะครับเปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้ซุปเปอร์บาสกับทางด้านของโอปอออนเนอร์มวยไทยหรือว่าสพรชัยคนเดียวกัน เด็กบุรีรัมย์แต่ว่าไปซ้อมอยู่ที่กระบี่เพราะว่าพี่ชายไปเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์อยู่ที่นั่นอยู่ในความดูแลของพี่ชำนาญเดชสพฐานชัย นะมาชกในมวยไทยพลังใหม่หลายไฟต์แล้ว ล่าสุด ชนะน็อกทางด้านของเพชรกอฟฟี่มาสำหรับทางด้านของโอปอนะ ส่วนซุปเปอร์บาสหรือว่าซุปเปอร์จับ คนเดียวกันลูกศิษย์ของพญานอนกสพทอง นะลูกศิษย์ของพญานอนกสพทองนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารพรานปักธงชัยที่โคราชนั่นแหละพาน26นั่นแหละทางด้านของซุปเปอร์บาสลูกศิษย์ของพญานอนกับทางด้านของโอปอเนี่ยคู่นี้ซ้ายกับขวาขวากับซ้ายซ้ายกับขวาขวากับซ้ายขวากับซ้ายซ้ายกับขวานะครับนอกกับในแข้งกับเข่า นอกกับในแข้งกับเข่านะครับ ทางด้านของซุปเปอร์บาส เก่าเกมกระดูกดีจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย นะหลากหลายซ้ายจัดนอกได้แต่ว่าลุ้นที่วงในนะครับส่วนทางด้านของโอปอ มวยขวามวยเข่า เตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในเดียนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งต้นต้องทำใจลุ้นปลายวันนี้เปิดมาทางด้านของซุปเปอร์บาสเป็นต่อ ลองมาก่อนได้นะครับลองมาก่อนได้นะครับลองมาก่อนได้คู่แรกของวันนี้ นะชอบซุปเปอร์บาส แต่ว่าทำตัวเป็นพ่อค้า ซื้อมาขายไปนะครับลองโอปอมาก่อนได้นะครับลองโอปอมาก่อนได้คู่ที่2ก็เหมือนกันโล่เงินกับทางด้านของกำปั้นทอง โล่เงินกวยในเมืองกลับมาคืนฟอร์มแล้วชนะมา3ไฟต์ติด มวยขวาอาวุธครบเตะเข่าในเดียวเตะเข่าในดีทางด้านของโล่เงินนะครับเตะเข่าในดี วงในเนี่ย มันจะมีลูกขวางหน้านะครับ บารมีมวยจะดีกว่าที่ผ่านมาทางด้านของโล่เงินปะทะเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นนะครับกำปั้นทองลูกชายของธันวาเล็กลูกสุรธรรมกำลังขึ้นมาเลย ฟอร์มสดมากเด็กหนุ่มร่างกายสด ฟอร์มสดมากเด็กหนุ่มร่างกายสดนะครับ สายเลือดดี DNA ดีนะครับอยู่ที่สวนอาหารปีกไม้รูปร่างโครงสร้างดีมากเด็กคนนี้มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่อาวุธอย่างเดียวหัวใจก็มีนะปอดใจปลายแรงและต่อยแล้วได้ลุ้นตลอดนะครับถ้าเราไม่เลิกเพียงแต่ว่าบารมีมวยมันจับเป็นรองนะครับครั้งที่ผ่านมาล่าสุดมันน็อกเสือสยามมันชนะตรงหัวใจอ่ะกินตรงหัวใจนะครับเด็กหนุ่มร่างกายสดเลยทางด้านของกำปั้นทองนะครับคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ซื้อขายได้โล่เงินเนี่ยจุดเด่นของมันจะอยู่ที่ข้างเชือกแล้วก็ขวางคาเนี่ยลูกนี้จะเก่งมากนะขวางหน้าคานะครับเตะตั้งขวางคาเลยโล่เงินนะครับคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่ซื้อขายได้เปิดมากำปั้นทองเป็นต่อลองโล่เงินมาก่อนได้น้ำ ลองโล่เงินมาก่อนได้น้ำนะครับแต่ผมชอบกำปั้นทองแต่ต้องลุ้นปลายๆกำปั้นทองต้องลงทุนติดถึงตัวตลอดนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ที่3คู่รองนะครับลูฟี่กับลิเซตู ลูฟี่กับฤทธิ์เสตูคู่นี้ก็ซ้ายกับขวานอกกับในแข้งกับเข่าเหมือนกันลูฟี่เข่าล้วนๆผมบอกไปแล้วลูฟี่ดังมาจากอ้อมน้อยเลย ลูฟี่เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย นะดังมาจากอ้อมน้อย เข่าล้วนๆเข่าแข็งแรงเข่าในเหนียวเลยลุ้นที่วงในอย่างเดียวสำหรับทางด้านของ ลูฟี่นะครับปอดใจปลายแรงลูฟี่ลุ้นที่วงในอย่างเดียวแล้วถึงดีกา5ยกเลยนะลูฟี่อ่ะไม่ว่าจะต่อยกับใครก็แล้วแต่วันนี้ต่อยฤทธิ์เสตู ฤทธิ์เสตูก็ดังมาชุดเดียวกับฤทธิเดชที่ต่อยช่อง7 สีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะชุดเดียวกันเลยคู่กันมานะครับแต่ว่าฤทธิ์เสตูหรือว่าอิทธิฤทธิ์เนี่ยมันมาอยู่แก้วสำริด ส่วนฤทธิเดชเนี่ยไปอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ เตะซ้ายต่อยซ้ายตัวเนี้ยทางด้านของฤทธิ์เสตูหรือว่าอิทธิฤทธิ์ มาตรฐานการฟิตซ้อมข้อค่ายได้นะครับมาตรฐานการฟิตซ้อมข้อค่ายได้เข่าเกมกระดูกดี นะ ทุกอย่างดีหมด ยกเว้น ตรงนี้ จังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะตั้งขวางคานะครับออกลีลาออกเหลี่ยมออกแข้งออกข้าง ต้นไปก่อนแน่แต่ว่าปลายต้องลุ้น นะปลายต้องลุ้นนะครับลุ้นที่วงในทางด้านของฤทธิ์เสตู นะต้องสู้ที่วงในด้วยเพราะทางด้านของลูฟี่มันติดถึงตัวอย่างเดียวเลยลูฟี่ไม่มีอาวุธเขาล้วนๆเลยแต่ว่าถ้ามันเกาะในได้เนี่ยแข็งแรงมากลูฟี่นะครับตีกระจายแหละ ชอบใคร ชอบแบบไหน ถ้าชอบฝีมือก็ฤทธิ์เสตูเข้าไปก่อนต้นไปก่อนแน่นะแต่ปลายเนี่ยลูฟี่ ถ้าเกาะในได้เนี่ยตีกระจายเลยนะครับนอกกับในแข้งกับเข่านะ นอกกับในแข้งกับเข่าเข้าฤทธิ์เสตูไปก่อนแล้วก็เด่นพยัคฆ์กับทางด้านของชาติพยัคฆ์ก็ได้เสีย เด่นพยัคฆ์กับชาติพยัคฆ์ได้เสียตรงไหนรู้ไหมได้เสียตรงหน้าเสือเด่นพยัคฆ์เสือมันใหญ่อยู่กับพี่หนึ่งชัยวัฒน์ ทำได้ราคาวิ่งนะครับแต่คู่นี้ได้เสียเลย ชาติมังกรไม่ใช่ชาติพยัคฆ์ชาติมังกรน้องชายของไอ้นั่นแหละเพชรงามอ่ะ ช่วงหลังๆก็กลับมาฟอร์มดีนะครับ4ไฟที่ผ่านมาล่าสุดมันแพ้อยู่ไฟเดียวแพ้ฤทธิเดชล่าสุดชนะชาติชนินก่อนหน้านั้นชนะลำน้ำโขง แต่ว่าพวกเนี้ย มันไม่ดุดันเท่ากับทางด้านของเด่นพยัคฆ์เด่นพยัคฆ์มันแข็งแรงแล้วก็ดุดันมากนะครับแล้วเสือมันใหญ่เด่นพยัคฆ์มวยซ้ายดังมาจากเข่าเลย นะแต่ช่วงหลังๆอาวุธมวยเยอะขึ้นนะครับคู่ปล้ำคู่ซ้อมไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้โชคดีครับ